TSX by Astronize เป็นเกมแนว อาร์ พี จี Turnbase สุดคลาสสิก ที่พัฒนาเนื้อหาในรูปแบบการเล่นเกมที่อัปเกรดมาจากจักรวาล TSONLINE Mobile สู่ความมันในรูปแบบ Play and Earn ที่ยังคงเน้นความสนุกของเกมเป็นหลัก ผู้เล่นสามารถ earn เหรียญ TSX จากการขุด และนำไปแลกเป็น TSX Token อีกทั้งยังสามารถแปลงไอเทมในเกมเป็น NFT พร้อมสามารถซื้อขายแลกเปลี่ยนอย่างไร้ขีดจำกัด ปลอดภัยผ่าน Astronize Market และเจอกันในเกม TSX by Astronize กุกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับทุกท่านเลยครับเข้าสู่ช่อง Easyman อีกครั้งหนึงนะครับและวันนี้ครับเราก็เข้ามาในเกม TSX by Astronize นะครับผมเฮ้ยสำหรับวันนี้นะครับผมจะมารีวิวครับระบบภาพรวมครับกับเกม TSX by Astronize ครับซึ่งเกม TSX by Astronize นะครับก็เปิด Closed Beta เนี่ยให้ทุกคนเนี่ยได้ร่วมทดสอบกันนะครับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับจนถึงวันที่ หก มีนาคมนี้นะครับใครที่อยากทดสอบครับก็สามารถเข้าร่วมทดสอบได้เลยนะครับโดยกิจกรรมการทดสอบนะครับของเกม TSX by Astronize เนี่ยจะมีกิจกรรมมากมายเลยนะครับเดี๋ยวผมขึ้นกิจกรรมแรกให้ดูเลยนะครับกิจกรรม Closed Beta รวมพลังนะครับผู้เข้าทดสอบ Closed Beta Test นะครับผมร่วมแรงร่วมใจกันเก็บเลเวลตัวละครให้เลเวลหกสิบ ขึ้นไปให้ถึง สองพัน คนนะครับกับรับรางวัลสุดพิเศษไปเลยในช่วง Official Launch นะครับหรือว่า Open Beta ทางเซิร์ฟเวอร์นั่นเองนะครับก็จะได้ในส่วนของคำสั่ง refresh ทองคำสามอันนะครับแล้วก็บัตรสุ่มขุนพลห้าอันด้วยนะครับซึ่งขุนพลเกมนี้เป็นอะไรที่โหทีเด็ดมากๆเลยนะครับซึ่งผมก็จะมีการรีวิวกาชาในคลิปนี้ด้วยนะครับบอกเลยว่าเราตั้งเป้าไปที่ลิโป้นะ <laughs> เฮ้ยนะครับผมตอนนี้นะในส่วนกิจกรรมหนึ่งนะครับผมที่ใครเนี่ยนะฮะเล่นมาในช่วง Closed Beta นะครับก็จะมีกิจกรรมไอเทมสนับสนุนนะฮะการทดสอบ Closed Beta นะครับทุกๆวันครับผู้ทดสอบเนี่ยจะเข้าร่วมนะฮะแล้วก็จะได้ตัวของไอเทมสนับสนุนนะฮะเพื่อที่จะให้ทุกคนเนี่ยเอาไอเทมสนับสนุนแบบนี้นะครับเนี่ยเดี๋ยวผมวงให้ดูเนี่ยเนอเนี่ยตอนนี้ซ้ายมือเห็นไหมก็จะมีทองมีอะไรอย่างเงี้ยนะครับให้เพื่อนๆเนี่ยแบบจุใจกันไปเลยนะครับเพื่อให้ไปร่วมทดสอบคอนเทนต์นะครับแล้วก็ปลดฟังก์ชันระบบของเกมนี้นะครับสุ่มกาชาแบบจุใจนะครับแล้วก็รีวิวตัวละคร test ตัวละครนะครับเตรียมพร้อมนะฮะสำหรับ Open Beta เลยนะครับผมอันนี้ก็แจกกันแบบเบิ่มๆไปเลยนะครับโดยตัวของอ่าทรัพยากรตรงนี้เนี่ยจะทำการรีเซ็ตนะครับเมื่อปิด Closed Beta นะครับพอ Open Beta เนี่ยก็จะเริ่มใหม่จากศูนย์นะครับพร้อมกันเลยนะฮะก็จะไม่มีแจกอ่าเขาเรียกว่าเหมือนเสกแบบนี้นะครับผมก็ให้ไปลอง test กันดูนะครับต่อมานะครับผมกิจกรรมวันนี้เลยบอกเลยว่าโคตรเดือด นะครับกิจกรรมประเดิมสมรภูมิรบ ห้า มีนาคมนี้นะครับเวลา หนึ่งทุ่มตรงนะครับถึง สามทุ่มนะฮะผู้ทดสอบนะครับจะเข้าร่วมเวทีประลองนะครับสู้แบบชุลมุนนะติดอันดับ top ยี่สิบนะครับในช่วง Closed Beta นี้นะครับจะได้รับรางวัลพิเศษในช่วง Official Launch เลยหรือว่า Open Beta เลยนะครับจะได้เป็นตัวของวิญญาณซุนกวนหนึ่งตัวนะครับโอ้โหบอกเลยว่าของดีเลยนะครับสำหรับวิญญาณซุนกวนนะฮะก็อย่าลืมนะครับไปอัพเลเวลแล้วก็เตรียมพร้อมกันนะครับในส่วนของ Closed Beta นี้นะครับที่ จะเข้ามานะครับผมในการต่อสู้นะวันที่ห้านะครับประมาณหนึ่งทุ่มถึงสามทุ่มตรงนะครับเดี๋ยวจะมารีวิวระบบที่น่าสนใจนะครับในเกม TSX ตรงนี้นะครับ TSX เนี่ยเป็นหนึ่งในเกมที่ผมบอกไปนะฮะว่ามันเป็นเกมในตำนานนะครับตั้งแต่ TSONLINE ครับในเวอร์ชันคอมพิวเตอร์นะครับจนมาถึงตรงนี้นะครับก็จะเป็นเวอร์ชัน Turnbase เหมือนเดิมเลยนะครับโดยการปรับฟีเจอร์นะครับมากมายครับทำให้เข้ากับยุคสมัยใหม่ครับตรงนี้นะฮะแล้วก็สามารถมีระบบใหม่นะครับเข้ามาอัปเดตนะครับแล้วก็อัปเกรดพวก ยู เอ็กซ์ ยู ไอ ต่างๆนะครับรวมถึงระบบนะฮะวิญญาณนะครับที่จะเข้ามาเพื่อที่จะให้ตัวเกมเนี่ยแตกต่างจากภาคก่อนแบบสิ้นเชิงนั่นเองนะครับสำหรับระบบตรงนี้นะครับต่อมาครับนอกจากระบบที่มีการปรับเปลี่ยนแล้วนะครับในรอบของ TSONLINE ปกติเนี่ยก็จะมีระบบมากมายเลยนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูทีละระบบนะระบบขุดเหรียญครับอย่างที่ผมบอกไปนะฮะว่าเกมนี้จะมาในรูปแบบ NFT ด้วยนะครับจะมีเหรียญนะครับในการขุดนะซึ่งเพื่อนๆเนี่ยสามารถ play to earn นะครับเล่นแล้วก็ earn เงินนะครับกลับไปได้เลยนะครับสำหรับการ earn ตรงนี้นะครับก็จะมีเนี่ยฮะปาโต้เหยานะก็ขุด อ่าตัวเหรียญนะครับโดยการป้อนอาหารนะก็เราก็สามารถป้อนอาหารนะครับแล้วก็ให้น้องขุดเหรียญนะครับเพื่อที่เราจะได้เหรียญไปซื้อตัวของไอเทม NFT นะครับหรือว่าจะเอาอ่าตัวของเหรียญเนี่ยไปแลกนะครับไอเทมต่างๆได้นั่นเองนะครับตามนี้เลยนะฮะต่อมาครับในส่วนของระบบบอสครับผมขอไล่เลยแล้วกันนะ ระบบบอสครับเป็นระบบที่สามารถเล่นมาแล้วก็พิชิตบอสได้เลยนะครับโดยการที่เราจะเข้าร่วมเนี่ยนะครับต้องมีแต้มวิญญาณสะสมนะครับครบก่อน นะครับซึ่งสามารถที่จะสู้บอสได้นะตามนี้นะครับก็ไม่ค่อยมีอะไรแตกต่างกันมากนะครับในส่วนของการเสริมแกร่งครับก็สามารถเสริมแกร่งได้นะครับตามนี้เลยนะครับโดยที่เราเนี่ยจะสามารถใช้เหรียญ TSX ครับที่ได้จากการขุดเนี่ยนะครับมาเสริมแกร่งไอเทมนะครับบอกเลยว่าน่าจะทำให้ไอเทมเราเนี่ยโหดมากขึ้นนะครับตามนี้เลยนะซึ่งอันนี้ใช้ทั้งหมดหนึ่งร้อยเหรียญนะครับทำให้ไอเทมของเราเนี่ยนะครับประสิทธิภาพมากขึ้นนั่นเองนะครับต่อมาครับอีกหนึ่งฟีเจอร์นะครับที่น่าสนใจครับในส่วนของฟีเจอร์ตลาดนะครับอันนี้เป็นฟีเจอร์ใหม่นะครับที่มาพร้อมกับรูปแบบ NFT นะครับเราสามารถใช้ตัวของ วิญญาณนะครับที่เราเปิดกาชามาได้เนี่ยนะครับผสมนะฮะออกมาเป็น NFT นะครับหรือว่าสร้าง NFT นั่นเองครับคล้ายๆกับการ breeding นะครับท่านผู้ชมครับบอกเลยว่าตัวของ NFT ที่เอามาเนี่ยสามารถซื้อขายได้ในชีวิตจริงเลยนะครับก็จะเป็นอยู่ในกระเป๋าของตัวของ Bitkub อะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็สามารถรับ NFT ตามนี้ได้ด้วยนะครับผมมีการแลกเปลี่ยนเหรียญด้วยนะเป็นระบบ TSX Token นะครับแลกเปลี่ยนเป็นตัวของ TSX Coin นะครับแล้วก็สามารถ earn เป็นเงินได้เลยนะครับผมโดยเราครับต้องสามารถเชื่อมกระเป๋านะในการที่เราจะเชื่อมกระเป๋าจากตัวของ Astronize นะครับเป็นอ่า ฟังก์ชันของ Bitkub Next นะครับตามนี้เลยนะครับก็เชื่อมกระเป๋าปกติเลยนะสำหรับฟังก์ชันนี้นะครับผมตอน Open Beta เนี่ยเพื่อนๆก็น่าจะเห็นได้แล้วนะครับว่ามันระบบเป็นยังไงนะเดี๋ยวไปรอดู Open Beta อีกทีหนึ่งนะครับต่อมาครับอีกหนึ่งระบบนะฮะที่ขาดไม่ได้เลยครับที่บอกเลยว่าทำให้เกมเนี่ยแตกต่างจากภาคก่อนๆครับระบบวิญญาณครับเราสามารถนะฮะเปิดกาชานะครับเพื่อที่จะเอาวิญญาณเนี่ยนะครับมาสวมใส่ในขุนพลเราได้นะครับซึ่งปกติเนี่ยฟีเจอร์เนี้ยปกติเราจะมีขุนพลเป็นธาตุใช่ไหมดินน้ำลมไฟอะไรประมาณนี้ครับสมมุตินะฮะ ตัวของเหยาทองไฟของผมเนี่ยธาตุไฟนะครับหมายความว่าตัวของวิญญาณที่จะใส่ครับก็ต้องเป็นธาตุไฟเหมือนกันนะครับถึงจะใส่ได้เพื่อนๆดูนะฮะเห็นไหมฮะซ้ายบนจะเขียนอยู่เป็นธาตุไฟนะครับมาเลี้ยงธาตุไฟตัวของอุยซีธาตุไฟอะไรประมาณนี้นะครับถ้าเป็นธาตุอื่นอย่างตัวของธาตุมืดนะครับอย่างตัวของอ่าตั้งไปนะครับผมเราก็ต้องเอาตัวอ่าวิญญาณที่เป็นธาตุมืดนะครับที่ได้จากการสุ่มกาชาเนี่ยนะครับมาสวมใส่นะครับเพื่อที่จะเพิ่มความโหดของมันเองนะครับเพราะเวลาเราใส่เสร็จปุ๊บเนี่ยจะเพิ่ม skill มาครับตามที่อ่าตามตัวของวิญญาณเลยนะฮะเนี่ยจะมี skill พวกแบบธนูพิษอะไรพวกเนี้ยนะครับที่จะเพิ่มเข้ามาเห็นไหมฮะอันนี้ก็จะเป็น skill ของตัวอ่าโจจูนะครับตรงนี้เลยนะครับต่อมาครับในส่วนของตัววิญญาณเนี่ยจริงๆเราสามารถหลอมรวมได้เป็นระดับขั้นสูงได้นะครับเดี๋ยวผมขอรวมสักรอบแล้วกันเอาวิญญาณสีฟ้าเนี่ยรวมไปเลยสามอันแล้วมาลุ้นกันว่าได้ของโหดไหมมา ลุ้นเลยนะจังหวะนี้บึ้มมา สีฟ้าเหมือนเดิมแล้วก็เป็นเรื่องปกตินะครับในการหลอมรวมวิญญาณนะแต่จริงวิญญาณเนี่ยสามารถเปิดกาชาได้นะครับเดี๋ยวไปเปิดกาชาอีกทีนึงต่อมาครับก็เป็นสวมใส่เดี๋ยวอัปเดตไปแล้วนะครับตัวเสริมแกร่งนะครับเราก็สามารถเสริมวิญญาณให้วิญญาณเราโหดมากขึ้นโดยการใช้เหรียญ TSX ตามนี้เลยนะครับแล้วก็ม้วนใบเสริมแข็งแกร่งวิญญาณตามนี้เลยนะครับสำหรับระบบวิญญาณ ที่เหลือครับก็จะมีอะไรอีกมากมายเลยนะครับสำหรับเกมเกมนี้นะครับเป็นหนึ่งในเกม อาร์ พี จี Turnbase ครับระดับตำนานเลยนะครับอีกหนึ่งอย่างครับที่ผมแบบสนใจมากๆเลยนะครับนั่นก็คือตัวของอัลบั้มครับอัลบั้มเนี่ยเราสามารถเก็บสะสมการ์ดได้ด้วยนะครับพอเวลาอัปเดตการ์ดมาเนี่ยนะครับก็จะมีความสามารถแตกต่างกันนะครับในรูปแบบของการ์ดเนี่ยนะครับก็จะมีเซตการ์ดนะสังเกตดูนะฮะถ้าเราใส่เซตการ์ดอันนี้เนี่ยเตียวก๊กเตียวโป้ตัวของเตียวเหลียงอะไรเงี้ยใส่สามตัวปุ๊บเราก็จะได้ตัวของ status ครับปัญญาป้องกัน เอช พี เพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับเป็นอีกหนึ่งอย่างที่ทำให้เกิดความแตกต่างในเกมนี้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับผมแบบนี้เลย แล้วตัวนี้ครับในส่วนขุนพลนะฮะก็จะเป็นอีกหนึ่งอย่างที่แบบผมต้องไปเปิดหานะอีกหนึ่งทีนะครับต่อมาครับในส่วนของตัวระบบการ์ดเรียบร้อยแล้วนะครับมีระบบของพาหนะนะครับบอกเลยพาหนะเนี่ยนะครับก็จะมีตัวของรูปร่างเนี่ยค่อนข้างเยอะมากเลยนะโอ้โหสวยๆทั้งนั้นเลยเนี่ยผมขี่ให้ดูเลยอันนี้มีหมาป่าด้วยนะอ่ามีหมาด้วยนะครับตรงนี้พาหนะนะครับผมก็ได้จากการสุ่มกาชามาเหมือนกันนะท่านผู้ชมโอ้ยนี่น่ารักมากหมีตัวเบลเลอร์เลย <laughs> เรียบร้อยครับตรงนี้ฮะก็จะมีใส่มาเป็น costume นะท่านผู้ชมสำหรับพาหนะนะครับที่เหลือก็จะเป็นเรื่องของกองทัพต่างๆแล้วนะครับมีระบบกิลนะระบบกองทัพเนี่ยคล้ายๆกับกิลนะครับก็เพื่อนๆเนี่ยก็เล่นกับเพื่อนได้นะซึ่งกิลกิลหนึ่งเนี่ยจะรับได้ประมาณหนึ่งร้อยคนนะครับก็สามารถกดจอยเข้าไปในกิลได้เลยนะครับตามนี้เลยซึ่งเซิร์ฟเวอร์ของตัว TSX by Astronize เนี่ยที่จะเปิดมาในรอบนี้จะเป็นตัวของ global นะครับก็จะมีแบบเพื่อนๆนะครับที่เป็นอ่าเพื่อนบ้านเราเนี่ยอย่างเวียดนามอะไรเงี้ยก็จะมาเล่นกับเราได้อ่าได้ด้วยนะครับบอกเลยว่าสนุกแน่นอนนะฮะ แล้วก็มีจะมีระบบเพื่อนนะครับก็จะเป็นระบบเดิมที่มีอยู่แล้วนะครับตรงนี้ก็สามารถ add เพื่อนกันได้นะครับเล่นด้วยกันได้นะฮะที่เหลือก็เป็นพวก dungeon นะครับเดี๋ยวผมพาขอพา dungeon ก่อนอ่ะสำหรับ dungeon นะครับเดี๋ยวผมพาไปลุยกันนะก็จะเป็น dungeon ที่อ่าสร้างขึ้นมานะครับเราก็สามารถกดลุยกันได้เลยนะสำหรับ dungeon ครับโดยเลเวลที่สตาร์ทนะครับก็จะสตาร์ทที่เลเวลยี่สิบนะครับแล้วที่เหลือก็จะเป็นเลเวลตามไปนะครับมาผมพาลุย dungeon ก่อนนะครับสำหรับตัวของระบบนะครับในการที่ อ่าเล่นเนี่ยเราสามารถกด auto attack ได้นะครับด้านซ้ายบนนะมีระบบ auto ให้เราด้วยนะครับเพิ่มความสะดวกสบายนะครับทำให้เพื่อนๆเนี่ย ไม่ต้องเสียเวลาเลือก skill เองนะครับท่านผู้ชม อันนี้ก็จะเป็นแบบอะไรที่อัปเดตมาในระบบนี้นะครับ TSX เนี่ยค่อนข้างดีเลยนะครับ มีระบบ auto เข้าสู่ยุคสมัยนี้ด้วยนะท่านผู้ชม อ่ะตอนนี้ผมใช้ตัวของขุนพลเป็นแฮห้วนเอียนนะครับตรงนี้ แต่จริงขุนพลผมน่าจะหาตัวอื่นได้นะครับเดี๋ยวผมพาไปลง dungeon เสร็จ เดี๋ยวพอพาลง dungeon เสร็จเนี่ยเดี๋ยวผมพาไปเปิดกาชานะครับเพื่อที่จะหาขุนพลนะ เป็นตัวอย่างนะครับ โอ้โหนี่ดูแฮอ้วนเอียนนะครับท่านผู้ชม โอ้โหเมื่อกี้มีฟ้าผ่าด้วยท่านผู้ชมอ่าโอเคตีไปเลยฮะเราเป็นตัวหลักนะครับตัวนี้โอ้โหขุนพลผมเพิ่งเปิดมาได้นะเลเวลยังไม่ได้เยอะนะครับอาจจะไม่ได้ถึงมากนะท่านผู้ชมอาจจะต้องปั้นก่อนนะโอเคมาตีไปเลย จังหวะนี้อื damage นี่ค่อนข้างหนักเลยนะครับโอ้โหเราฟ้าผ่าเผาไปจังหวะนี้ เออ เออ เออขุนพลเรารับเรียบร้อยครับตรงนี้ไม่ไหวนะฮะ <laughs> จริง dungeon เนี่ยมันสามารถเป็นปาร์ตี้ได้ทั้งหมดห้าคนนะครับแต่ว่าผมซ่ามาลงเดี่ยวไงท่านผู้ชมมันก็เลยเป็นอะไรที่แบบว่าน่าน่าจะทนไม่ไหว <laughs> ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราค่อยเปิดกาชาเพื่อที่จะอัปเกรดความโหดของเรานะเราจะได้หาขุนพลเด็ดๆการ์ดเด็ดๆนะครับมาสู้กับพวก dungeon พวกนี้นะครับเออตีไปมาโกงความตายอีกหนึ่งตัวอื จังหวะนี้มันขอซัดอีกหนึ่งทีโอเคเรียบร้อยนะครับตรงนี้ ไหวอยู่นะครับแต่ว่าถ้าไปต่อเนี่ยน่าจะไม่ไหวแล้วนะครับสำหรับ dungeon ก็ประมาณนี้นะครับต้องไปอัพตัวก่อนนะเพราะว่าขุนพลผมก็เลเวลยังไม่ได้เยอะนะครับมาครับต่อมานะฮะผมจะพาไปดูในระบบกาชานะครับเป็นอีกหนึ่งระบบที่น่าสนใจมากเลยนะครับสำหรับเพื่อนๆแล้วก็ช่องเราที่ชอบเปิดกาชานะในส่วนของระบบกาชาเนี่ยมีหลากหลายมากเลยนะครับจะมีกาชาวิญญาณกาชาขุนพลนะครับกาชาการ์ดนะครับกาชาอาวุธพิเศษนะครับแล้วก็กาชา costume นะที่ผมใส่อยู่นะครับก็จะมี costume หลากหลายมากมายเลยนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูในส่วนของ costume เนี่ยนะครับก็จะเป็นแบบนี้เลยเนี่ยนี่แฟชั่นนะครับโอ้โหมีเต็มเลยผมใส่ปีกนะปีกเท่ๆนะครับมีดาบเท่ๆเออดูแล้วกันมีชุดอื่นๆนี่เออชุดเท่ๆนี่แล้วเมื่อกี้ชุดชุดที่ผมใส่นะครับอ่ะเบื่อแล้วชุดนี้เปลี่ยนชุดนี้โอ้โหเต็มไปหมดนะดาบก็มีให้เลือกค่อนข้างเยอะเลยนะครับมีในส่วนของตัวผมด้วยนะครับนี่ครับมีกระทงกระทาอะไรตามที่เราแบบอยากใส่เลยนะท่านผู้ชมแฟชั่นก็มีค่อนข้างเยอะเลยนะสำหรับเกม TSX ตรงนี้นะครับมาครับเดี๋ยวย้อนกลับมาตัวของขุนพลก่อนละกันนะฮะผมมาเปิดกาชาขุนพลโชว์เลยเลยกันนะครับว่าได้ตัวอะไรกันบ้างนะท่านผู้ชม มาในส่วนของตัวโคสเบต้าครับอย่างที่บอกไปว่าเขาเสกทองมาให้เราเนี่ย test ค่อนข้างเยอะเลยนะครับเปิดแบบจุใจแน่นอนอ่ะบึ้มมาจังหวะนี้อือหือผมต้องการลิโป้เอ้ยมาเฉียวอุ้ยมาเฉียวมา โอ้โหนี่โคตรชอบเลยเป็นตำนานสามก๊กเลยท่านผู้ชมเอ้ยตรงนี้ โอ้เตียวเซี่ยวแล้วก็โอ้ซุนเช็ค เอาแล้วครับตรงนี้ผมหาลิโป้อยากได้ลิโป้อะมีปะเนี่ยเตียวก๊กอ่าลิยังไม่ได้ลิโป้เปิดไปเปิดไปเรื่อยๆเลยนะครับตอนนี้กาชาเราไม่จำกัดตั้งโตนะท่านผู้ชมโอ้โหแล้วกดอูมาแล้วครับนี่ฮะคือจริงๆขุนพลที่เราได้ซ้ำเนี่ยสามารถอ่าไปอัปเกรดตรงขุนพลได้ด้วยนะครับท่านผู้ชมโอ้โหแล้วดูครับมาหมดเลยตำนานสามก๊กครับดอกนี้อือหื อ่ะซุนกวนนะครับมาตรงนี้เปิดไปหาลิโป้อยู่อันนี้อันนี้ผมมีแล้วนะครับตรงนี้โอ้เดเซียว อ่ะเปิดมาลิโป้อยู่ไหนเฮ้ยต้องการลิโป้เล่าปี่มาท่านผู้ชมอันนี้มีแล้วนะฮะนี่มีคนอูซ้ำด้วย อ่ะบึ้มมา โอ้โหเดี๋ยวผมหาลิโป้ก่อนอยากได้อยากเล่นลิโป้บึ้มมาโอ้ยังไม่ไม่ยังไม่ออกยังไม่ออก <laughs> โดงลิโป้มันไม่มาเลยนะท่านผู้ชม ปึ๊บมาโอ้ลิโป้ไปไหนเนี่ยอืมมันเขาเรียกว่าอะไรนะ แบบดวงเรามันจะไม่สมกันนะท่านผู้ชมโอ้โหนี่เปิดไปจังหวะนี้อือหือโอ้ยดีเท่มากนะซุนเจียนลิโป้มาแล้วเรียบร้อยนะฮะนี่ครับก็จะได้ลีอ่าได้ลิโป้มาแล้วนะครับสำหรับตัวขุนขุนพลนะฮะในส่วนของตัววิญญาณเนี่ยเราสามารถสุ่มได้เหมือนกันนะครับเพราะว่าวิญญาณเนี่ยก็มีหลายระดับนะฮะซึ่งปกติเนี่ยผมลองสุ่มแล้วก็จะได้ระดับฟ้าก็ดีแล้วนะท่านผู้ชมได้ระดับฟ้ามาก็ถือว่าแจ่มแล้วนะครับในส่วนของตัวอ่าเนี่ยฮะเห็นไหมวิญญาณได้ระดับฟ้าแล้วนะครับจะทำให้ตัวขุนพลแล้วเนี่ยแตกต่างนะครับแล้วตัวของวิญญาณเนี่ยก็ใส่ได้หลายแบบมากเลยนะตาม skill ที่ทุกคนใช้กันนะครับมันทำให้เกิดความแตกต่างแล้วก็หลากหลายมากขึ้นนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันนะว่าขุนพลที่เราเปิดมาได้ครับถึงเวลาลิโป้เฉิดฉายมาแล้วเรียบร้อยนะฮะทับลิโป้นะท่านผู้ชมเข้าทีมเลยนะแล้วกดออกรบไปเลยนะครับก็จะมีลิโป้ใช้แล้วนะนี่เอาลิโป้มาออกรบนะครับแล้วก็สวมใส่วิญญาณให้นี่ลิโป้หน่อยละกันนะครับนี่ธาตุไฟนะครับเรียบร้อยนะฮะแหม่เด็ดจริงๆนะครับต่อมาครับที่เหลือก็จะเป็นในส่วนของตัวอาวุธพิเศษนะฮะที่เราสามารถสุ่มตัวอาวุธพิเศษใช้ได้นะท่านผู้ชมอ่ะกดมา ดูอาวุธพิเศษกันว่าจะได้อะไรบ้างนะดอกนี้สุ่มไปให้รีวิวรวมๆเลยนะ โอ้ยอาวุธแดงนะท่านผู้ชมโอ้โหแดงสวยงามนะท่านผู้ชมของแท้ครับ นี่ฮะสามารถใช้ skill ได้ด้วยนะครับ อ่ะแล้วก็มีระบบการ์ดอีกนะครับเราก็สามารถสุ่มการ์ดได้อย่างที่ผมบอกไปนะฮะว่าพอสุ่มการ์ดได้เสร็จปุ๊บเนี่ยเราสามารถใส่เซตการ์ดนะฮะเพื่อที่จะเพิ่ม base stat ของเรานะครับทำให้เราเนี่ยเก่งขึ้นนั่นเองนะครับในส่วนของระบบการ์ดนะโอเคบึ้ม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 มาโอ้โหแบบบึ้มบึ้มกันไปเลยนะครับดอกนี้อ่ะเดี๋ยวไปดูกันว่าเมื่อกี้สุ่มมา ได้ตัวอะไรกันบ้างอ่าเนี่ยอาวุธนะครับผมก็สวมใส่ได้แต่ว่าผมยังใส่ไม่ได้นะ <laughs> เพราะว่าตัวของระดับเนี่ยยังไม่เพียงพอนะท่านผู้ชมต้องไปฟาร์มไปอัปเดตอะไรกันก่อนแบบนี้นะครับเพราะว่าอันนี้ตัวนี้ผมมันอ่าตอนนี้ขอดูก่อนอ่ะน่าจะยังใช้ไม่ได้นะครับต้องไปฟาร์มอัปเดตอะไรก่อนนะเพราะว่าของเรามันมันมาจากการสุ่มกาชาไงนะครับมันน่าจะโหดเกินไปนะท่านผู้ชมอ่ะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวลองไปสู้กันดูนะฮะเมื่อกี้ลิโป้ผมเอามาใช้แล้วนะครับ อ่ะนี่ครับลิโป้โอ้โห โหดจัด <laughs> โอ้โหมีพลังวิญญาณนะครับท่านผู้ชมครับบอกเลยว่า skill นี่ ดูครับปุ๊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 บยิงเรียบร้อยหมดเลยนะครับโอ้โหเด็ดจริงๆครับอ่ะประมาณนี้แล้วกันสำหรับลิโป้นะต้องไปอัพตัวกันก่อนนะโอ้โหขอได้อย่างนี้นะตอน Open Beta นะ โอเคครับต่อมาก็จะมีในส่วนของการอ่าระบบค่าสถานะนะครับเราสามารถอัปเกรดอัปเดตเราได้แบบต่างกันเยอะเลยไม่ว่าจะเป็นอัพว่องไวอัพโจมตีอัพป้องกันอะไรเงี้ยแล้วแต่ท่านผู้ชมเลยนะครับแล้วแต่เพื่อนๆเลยว่าจะเล่นสายไหนเป็นหลักอะไรประมาณนี้นะครับก็สามารถอัพแบบอิสระได้เลยซึ่งผมก็อัพแบบ balance อะโจมตีว่องไวป้องกันอะไรประมาณนี้นะครับนะแล้วที่เหลือก็จะไม่มีอะไรละตรงนี้นะครับต่อมาก็เป็นระบบ skill นะครับเพื่อนๆสามารถเลือก skill ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นธาตุอ่าดินน้ำลมไฟนะครับดินน้ำเนี่ยลมไฟจิตเอออยู่ที่เนี่ยดินน้ำลมไฟอยู่ที่เพื่อนชอบเล่นนะฮะซึ่งอันนี้ที่ผมเล่นมาเนี่ยผมเล่นเป็นธาตุดินนะครับเป็นหลักนะครับแต่มันก็มีเพื่อนหลายคนนะเล่นลมเล่นไฟเล่นน้ำอะไรเงี้ยก็ลองดูตัวของ passive skill ต่างๆเนี่ยมันก็จะเขียนบอกอยู่นะฮะว่าแต่แต่ละธาตุเนี่ยจุดเด่นเป็นยังไงนะครับเล่นแบบไหนอะไรประมาณนี้นะก็อยู่ที่เพื่อนๆเล่นนะครับก็อัพเป็นสายๆไปแต่ถ้าเพื่อนๆนะครับเบื่อสายดินแล้วเราก็สามารถกด reset skill ลืมตรงนี้ได้เลยนะครับก็สามารถ reset skill ได้นะแล้วก็เอา skill point ที่ได้มาเนี่ยไปอัพสายน้ำนะครับหรือสายไฟก็สามารถเปลี่ยนตามที่เพื่อนๆต้องการเล่นได้เลยตามนี้เลยนะครับผมในส่วนนี้นอกจากระบบที่จัดเต็มมาแล้วนะครับเพื่อนๆสามารถปล่อยฟาร์มได้นะครับโดยการที่กด auto run นะครับแล้วก็ auto attack แบบนี้เลยนะครับมันก็จะเดินไปทั่ว map เลยนะฮะก็จะเป็นระบบที่สามารถปล่อยให้เราฟาร์มได้ครับคือเวลาเราฟาร์มเสร็จเนี่ย เอ ไอ มันก็จะมีอ่าเนี่ย อี เอ็กซ์ พี เพิ่มขึ้นนู่นนี่นั่นเพิ่มขึ้นระดับความสนิท นะครับตัวของอ่าของที่ drop มาอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ไปหา map ที่มันเลเวลใกล้เคียงกับเพื่อนๆนะอย่างผมเนี่ยเลเวลยี่สิบนะครับก็หา map หรือว่าตัวละคร monster เนี่ยเลเวลยี่สิบนะครับแล้วก็ไปปล่อย bot ตรงนั้นทิ้งไว้นะครับเราจะได้ฟาร์มค่า อี เอ็กซ์ พี ได้ตลอดทั้งคืนนะครับแล้วก็อ่าตื่นมาเนี่ยบอกเลยว่าของเบิ่มๆแน่นอนนะครับและนี่นะครับผมคือการรีวิวเกม TSX by Astronize นะครับสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับบอกเลยว่าระบบแบบจัดเต็มครับแล้วก็กิจกรรม Closed Beta ครับอย่าลืมไปโหลดเล่นใต้คลิปกันด้วยนะครับผมจะแปะลิงก์ไว้ให้นะฮะบอกเลยว่ากิจกรรมและของแจกครับเบิ่มๆแน่นอนนะครับผมเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ